สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์ดีๆที่เอามาบอกกล่าวกันนะครับวันนี้เป็นคอลัมน์จากทางหนังสือพิมพ์แนวหน้า คอลัมน์เขียนให้คิดนะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่สามสิบตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คอลัมน์นี้เขียนโดยเฉลิมชัยยอดมาลัย คุณเฉลิมชัยนี่จบปริญญาเอกนะครับจากสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นข้อคิด ต่างๆที่ออกมาอาจจะออกไปในเชิงวิชาการนิดหนึ่งแต่ว่าแฝงไปด้วยข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ วันนี้ให้หัวข้ออย่างนี้ครับว่าอนุญาตให้ต่างชาติซื้อที่ดิน บ้านคอนโดมิเนียมในประเทศไทยเนี่ย คือการขายชาติจริงหรือ ตั้งคำถามเอาไว้อย่างนี้นะครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับ เฉลิมชัยบอกว่าคำว่าขายชาติเนี่ย มันเป็นวาทกรรมทางการเมืองที่มีผลต่อผู้ที่ถูกตราหน้าว่ามีพฤติกรรมดังกล่าวยังมีนัยสำคัญมากที่สุดนะครับ ก็เพราะว่าการขายชาติเนี่ยมันคือพฤติกรรมที่นับได้ว่าเลวทรามต่ำช้ามากที่สุดชนิดหนึ่ง ที่กล่าวว่าชนิดหนึ่งก็เพราะมันยังมีพฤติกรรมที่เลวทรามอื่นๆอีกมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการโกงบ้านกินเมืองไม่ว่าจะเป็นการฉ้อฉลปล้นประเทศเป็นต้นเหล่านี้แหละคือขายชาติด้วยกันทั้งสิ้นครับ ปัจจุบันนี้นี่นะครับ มีการกล่าวในเชิงประณามว่าการอนุญาตให้ต่างชาติเข้ามาซื้อที่ดินก็ตาม ซื้อบ้านก็ตาม หรือแม้กระทั่งซื้อคอนโดมิเนียมในประเทศไทยก็ตามเนี่ยคือการขายชาติอย่างหนึ่ง ซึ่งก็ต้องถามกันแหละครับว่าการอนุญาตดังกล่าวเนี่ยเป็นการขายชาติกันจริงหรือเปล่า แล้วก็ต้องถามกลับไปด้วยนะครับว่าถ้าเกิดพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นการขายชาติจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ การที่มีคนไทยจำนวนไม่น้อยทีเดียวนำเงินออกไปซื้อบ้านซื้อที่ดินแล้วก็อสังหาริมทรัพย์อื่นๆในต่างประเทศเนี่ยแบบนี้ จะถือว่าเป็นการขายชาติด้วยหรือไม่ล่ะครับ หรือว่าเป็นการทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติกันแน่เอาให้ชัดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับเฉลิมชัยยังบอกว่ายังมีการตั้งคำถามด้วยว่าแล้วการที่คนไทยจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ยพากันไปซื้อสินค้าแบรนด์เนมทั้งหลายซึ่งมีราคาสูงลิบลิ่วเลยเนี่ย ถือว่าเป็นการขายชาติด้วยหรือเปล่า เพราะว่าทำให้ประเทศเนี่ยต้องสูญเสียเงินตราไปเป็นจำนวนเงินมหาศาลเลยทีเดียวนะครับให้กับต่างชาติทุกๆปีเนี่ยนะครับขายชาติไหมครับแบบนี้ เอาละครับหลายคนนี่อาจจะสงสัยว่าทำไมการอนุญาตให้คนต่างชาติซื้อบ้านแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยได้เนี่ยมันคือการขายชาติและอาจจะถามอีกว่าการอนุญาตดังกล่าวเนี่ยไม่มีข้อกำหนดอะไรเลยเหรอเพื่อเป็นการพิทักษ์สิทธิประโยชน์ของผืนแผ่นดินไทยเลยไม่มีเลยเหรอ แล้วก็อาจจะมีคำถามอีกนะครับว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันนี่แหละครับคือรัฐบาลขายชาติ คำถามเหล่านี้เนี่ยนะครับที่ถามแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าหลายคนเนี่ยจำได้ว่าเรื่องการอนุญาตให้คนต่างชาติเข้ามาซื้อหาครอบครองอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาในยุคของรัฐบาลชุดนี้นะครับไม่ใช่ครับ แต่เป็นยุคของรัฐบาลทักษิณชินวัตรก็มีแนวคิดแบบนี้มาแล้วเพียงแต่ว่ามันแตกต่างกันในบางแง่บางมุมเท่านั้นเอง หลายคนวิตกครับ บอกว่าการอนุญาตแบบนี้เนี่ยจะทำให้ชาวต่างชาติจำนวนมากเนี่ยนำเงินเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยแล้วก็ส่งผลให้คนไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะถือครองอสังหาริมทรัพย์ต่างๆได้อีกต่อไป บางคนนี่วิตกมากกว่านี้อีกนะครับ ในประเด็นที่ว่าถ้าหากอนุญาตเช่นนี้แล้วเนี่ยในอนาคตจะทำให้คนไทยเนี่ยต้องเช่าที่ดินเขา หรือว่าต้องเช่าอสังหาริมทรัพย์ในไทยเช่าจากชาวต่างชาตินะครับ เรื่องนี้น่าคิดไม่น้อยครับน่าคิด เพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับคนไทยจำนวนไม่น้อยทีเดียวต้องเช่าโรงแรมหรูๆซึ่งเป็นกิจการของคนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ก็เลยเกิดคำถามว่าการที่ต่างชาติเข้ามาเปิดกิจการโรงแรมหรูหราในประเทศไทยเนี่ย จะถือได้ว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการขายชาติด้วยหรือเปล่า อันที่จริงมันก็มีเรื่องให้ต้องขบคิดกันมากกว่านี้เยอะนะครับว่าอะไรคือการขายชาติกันแน่เนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยยังตั้งคำถามว่าแล้วการซื้อสินค้าออนไลน์ล่ะ สินค้าสารพัดชนิดล่ะ รวมไปถึงการซื้อบริการต่างๆล่ะสารพัดชนิดเลยเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นที่ชัดเจนว่าเงินตราที่ซื้อสินค้าเนี่ย มันต้องออกไปนอกประเทศนะครับเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยจะถือว่าเป็นการขายชาติด้วยหรือเปล่านะครับ เอาละครับกลับไปที่เรื่องการอนุญาตให้คนต่างชาติเนี่ยซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยกันนะครับ ก่อนอื่นต้องถามก่อนครับ ว่าทำไม ทำไมถึงต้องมีนโยบายแบบนี้ขึ้นมา การที่รัฐบาลมีนโยบายที่ว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าต้องการหาเงินเข้าประเทศใช่หรือไม่ หรือเป็นเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยต้องการจะขายชาติจริงๆเนื่องจากไม่มีอะไรจะทำที่ดีกว่านี้แล้วอย่างนั้นหรือเปล่า คืออย่างนี้ครับ วิญญูชนเนี่ยต่างก็รู้ดีนะครับว่าแผ่นดินของบรรพบุรุษเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องหวงแหนเอาไว้ต้องช่วยกันดูแลรักษาเอาไว้แม้จะรู้นะครับ หลายต่อหลายครั้งคนในชาติด้วยกันเองเนี่ยก็มีพฤติกรรมขายชาติกันด้วยวิธีการต่างๆนานาออกไปไม่ได้ขายแผ่นดินให้กับต่างชาตินะครับแต่ว่าใช้การโกงบ้านกินเมืองแล้วก็สร้างความวิบัติชิบหายด้วยกรรมวิธีอื่นๆให้กับเพื่อนร่วมสังคมตลอดเวลา รวมถึงเรื่องของการทุจริตในเชิงนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับอันที่จริงเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ปฏิเสธความจริงกันแล้วเนี่ยนะครับเราทุกคนก็คงจะทราบกันดีแล้วครับว่าไอ้ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยมันต้องพึ่งพาการจับจ่ายของตลาดต่างประเทศเป็นสำคัญนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่สามารถขายสินค้า ของเราให้กับต่างประเทศได้เนี่ยเราก็จะต้องประสบกับปัญหาการขาดแคลนเงินตราสำหรับการใช้จ่ายภายในประเทศ เนื่องจากว่าอัตราการบริโภคภายในประเทศของไทยเนี่ย นับว่าค่อนข้างต่ำแล้วก็กำลังการซื้อตลอดการบริโภคภายในมันก็อยู่ในระดับต่ำเช่นกัน นี่คือเหตุผลครับเหตุผลสำคัญเลยทีเดียวว่าทำไมเราถึงต้องอาศัยการค้าขายกับต่างประเทศโดยเน้นไปที่การส่งสินค้าของเราเนี่ยออกไปยังต่างประเทศ หรือมิฉะนั้นก็ต้องรอให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยเขาจะได้เอาเงินเข้ามาในประเทศเราแล้วก็แห่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยในประเทศของเรา ในยามที่ประเทศของเราเนี่ยมีรายได้จากการส่งออกน้อยเนี่ยนะครับหรือมีรายได้จากนักท่องเที่ยวน้อยมันก็มีอีกทางหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับประเทศได้คือการเปิดโอกาสให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อหาและก็ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยตามข้อกำหนดกฎเกณฑ์ที่รัดกุมนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่โกหกตัวเองมากจนเกินไปเนี่ยนะครับ เราก็ต้องยอมรับครับว่าประเทศของเราเนี่ยอนุญาตให้ชาวต่างชาติเนี่ยซื้อหาและก็ครอบครองคอนโดมิเนียมได้นะครับ ถ้าหากว่าชาวต่างชาติเหล่านั้นเนี่ยมีคุณสมบัติถูกต้อง ตามกฎหมายไทยกำหนดเอาไว้เช่นมีสถานะเป็นนิติบุคคล หรือว่าเป็นชาวต่างชาติที่ได้รับอนุญาตให้พำนักในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายว่าด้วยกฎหมายคนเข้าเมืองหรือว่ากฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุนนั่นแหละครับ แต่ มีแต่ครับ แต่จะต้องถือครองพื้นที่ของคอนโดมิเนียม ไม่เกินร้อยละสี่สิบเก้าของโครงการทั้งโครงการ คืออะไรครับ เช่นถ้าคอนโดมิเนียมเนี่ยมีห้องพักทั้งหมด หนึ่งพัน ห้อง จะอนุญาตให้โครงการนั้นเนี่ย ให้ต่างชาติถือครองได้ไม่เกิน สี่ร้อยเก้าสิบ ห้องเป็นต้นนะครับนี่เป็นตัวอย่าง ส่วนเรื่องของการถือครองที่ดินในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นการถือครองโดยคนต่างด้าวหรือคนต่างชาติเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่คือว่าถือครองได้ไม่เกินหนึ่งไร่เท่านั้นผู้ซื้อที่เป็นต่างด้าวเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติตามกฎหมายกำหนดนะครับอย่างเช่นมีเงินลงทุนในกิจการที่กฎหมายกำหนด ไม่ต่ำกว่าสี่สิบล้านบาท ลงทุนไม่ต่ำกว่าห้าปี ล่าสุดนี่เปลี่ยนเป็นสามปีนะครับและก็ต้องเป็นชาวต่างชาติที่ได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเท่านั้นนะครับ ที่ดินที่อนุญาตให้ซื้อหาและครอบครองได้เนี่ยต้องอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดเอาไว้เท่านั้นด้วยเช่น ในเขตกรุงเทพมหานครเช่นในเขตเมืองพัทยาเช่นในเขตเทศบาลหรือในเขตที่กำหนดให้เป็นพื้นที่สำหรับอยู่อาศัยที่เป็นไปตามกฎหมายผังเมืองเท่านั้นแหละครับ รวมถึงที่ดินแปลงที่ว่านี้เนี่ยจะต้องอยู่นอกเขตของหน่วยทหารและก็ต้องถือครองที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยของตนเองเท่านั้นนะครับ ของตนเองเท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าทำผิดเงื่อนไขหรือว่าผิดวัตถุประสงค์ตามข้อกฎหมายกำหนดไว้เนี่ยก็จะต้องถูกเพิกถอนสิทธิ์ในการถือครองทันที สิ่งที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยนะครับ มันก็คือหลักปฏิบัติตามข้อกฎหมายของไทยเราแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยก็พบเป็นระยะระยะว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาถือครองอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยซึ่งไม่น่าจะเป็นไปตามหลักของกฎหมายนะครับ แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตเหมือนกันครับว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยเหมือนกันกลับไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้ แถมบางรายเนี่ยยังทำเสมือนกับการเอาหูไปนาเอาตาไปไร่แต่พอรัฐบาลประกาศว่าจะให้ต่างชาติซื้อและครอบครองที่ดินกับอสังหาริมทรัพย์ได้ตามข้อกำหนดของกฎหมายอย่างเคร่งครัดเท่านั้นแหละครับ กลับกลายเป็นว่ามีการออกมาประท้วงซึ่งก็มีข้อน่าสังเกตนะครับตรงที่ว่าผู้ประท้วงเนี่ยไม่เคยเข้าไปตรวจสอบเลยว่าโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นของนักการเมืองจำพวกเจ้าของพรรคการเมืองบางรายเนี่ย อนุญาตให้ชาวต่างชาติเข้าไปซื้อหาหรือว่าครอบครองอสังหาริมทรัพย์ในโครงการของตนหรือไม่ เป็นพรรคอะไรนี่เฉลิมชัยไม่ได้บอกเอาไว้นะครับ เอาเป็นว่าเรื่องของการหวงแหนแผ่นดินไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องสำเนียกแล้วก็สำนึกในเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับไม่ใช่ว่าหวงแหนเพียงแค่วาจาเท่านั้น ซึ่งกลุ่มคนที่หวงแหนแผ่นดินไทยด้วยวาจาเนี่ยก็มีให้เห็นเป็นจำนวนไม่ใช่น้อยนะครับแต่ที่น่าสังเวชยิ่งไปกว่าในกรณีนี้ก็คือมีความจงใจที่จะบิดเบือนข่าวโดยคนกลุ่มหนึ่งซึ่งอ้างว่าตนเนี่ยทำหน้าที่ของความเป็นสื่อมวลชน แต่เป็นสื่อมวลชนที่ดำเนินงานโดยอาศัยทุนของนักการเมืองครับเป็นสื่อกลุ่มหนึ่งที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้แหละครับ สื่อการเมืองกลุ่มนี้เนี่ยจงใจที่จะนำเสนอข่าวการอนุญาตให้ชาวต่างชาติถือครองที่ดินโดยคนต่างด้าว แล้วก็ไปนำเอาความเห็นของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้เนี่ยชอบทำตัวเป็นข่าวพิสดารใช้วาจาที่กักขระ หยาบคายต่ำสถุนอยู่เป็นประจำนะครับเป็นผู้หญิงที่ชอบแสดงวาจาต่ำสถุนดังกล่าวออกมาเรียกร้องให้ผู้คนเนี่ยเดินขบวนขับไล่รัฐบาลแล้วก็อ้างว่ารัฐบาลเนี่ยออกกฎหมายขายชาติทั้งๆที่สื่อการเมืองคนนี้เนี่ย ต้องไม่ลืมนะครับว่ากฎหมายนี้มันออกมาตั้งแต่ยุครัฐบาลทักษิณชินวัตรแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามีการนำเอามาเปลี่ยนแปลงในเรื่องเงื่อนไขเวลาการทำธุรกิจบนแผ่นดินไทยเท่านั้นแหละครับ และที่สำคัญสื่อการเมืองรายนี้เนี่ยต้องไม่ลืมด้วยว่าทักษิณชินวัตรเองเนี่ย ก็ซื้ออสังหาริมทรัพย์เอาไว้ในต่างประเทศหลายที่ด้วยกันหลายประเทศด้วยกัน และนอกจากนี้ยังปรากฏอีกว่ามีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยบริษัทบริษัทหนึ่ง มีความเกี่ยวพันกับคนใกล้ชิดของทักษิณ และมีโครงการอสังหาริมทรัพย์ของคนที่ใกล้ชิดกับทักษิณเนี่ยก็มีชาวต่างชาติเข้าไปพักอาศัยอยู่ด้วย เอาละครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราต้องไม่ลืมนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยชาวต่างชาติที่มีคู่สมรสเป็นหญิงไทยเนี่ยมักจะใช้การซื้ออสังหาริมทรัพย์โดยใช้ชื่อของคู่สมรสเนี่ยเป็นตัวการ และถ้าหากมีลูกด้วยกันก็จะใช้ชื่อลูกนี่แหละครับเป็นผู้ซื้อแทนซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นความจริงที่ปรากฏอยู่ทั่วไปนะครับ สรุปคืออย่างนี้ครับเฉลิมชัยบอกว่าการอนุญาตให้ต่างชาติซื้อหาและครอบครองอสังหาริมทรัพย์บนแผ่นดินไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้น จึงไม่เห็นด้วยครับ กับการที่จะมากล่าวหาว่าการอนุญาตให้ต่างชาติซื้อหาและครอบครองอสังหาริมทรัพย์บนแผ่นดินไทยเนี่ยเป็นไปตามหลักกฎหมายโดยเคร่งครัด ไม่เห็นด้วยที่จะบอกว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของการขายชาติไม่เห็นด้วยครับ